มาครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคในการตกลอยสปิวนะครับเพื่อนๆนะกับบ่อเหมานะ วันนี้เราไม่ได้มาตกนะครับบ่อเหมาแต่เรามาแอบนะ <laughs> ก็ขอตกสักตัวนะครับก็จะเป็นคันเจ็ดฟุตนะครับเวทอยู่ที่ แปดสิบหกนะครับแปดสิบหกนะ แปดขีดสิบหก นะครับตัวรอกก็เป็นซีตัสเบอร์ห้าร้อยนะครับนะ ซีตัสเบอร์ห้าร้อยนะครับชุดการตกก็จะเป็น ตกลอยนะครับผมลอยอยู่ชิ่งอยู่สี่สิบนะครับชิ่งสี่สิบนะแต่ขอใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับนะขอเล็กนะ ก็เป็นชุดทุ่นนะครับชุดทุ่นนะ ชุดทุ่นนะ ก็ตั้งทุ่นไว้ที่ สองข้อสีนะครับนะตั้งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่สองข้อสีนะชิ่งหน้าสี่สิบเซนนะครับประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็งานที่นี่ก็จะเป็น ยี่สกนะครับยี่สกตัวเล็กนะตะเพียนนะ เทคนิคในการเกี่ยวเหยื่อนะครับเพื่อนๆนะ ก็ใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ฮอกไกโดสีฟ้านะครับตัวนี้จะ มีเอกลักษณ์ใน กลิ่นที่หอมนะเพื่อนๆนะกลิ่นที่หอมนะแต่ข้อเสียจะเหนียวนะครับจะถ้าบีบแรงไปเนี่ยจะเป็นไตนะครับนะเพราะฉะนั้นการบิดเนี่ยต้องบิดแบบ ให้เบามือที่สุดนะเป็นชิ้นเล็กๆนะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันลดความเหนียวก็ดึงออกจากถุงนะครับให้มาเจออากาศนะสัก ครึ่งชั่วโมงนะตัว ขนมปังจะลดความเหนียวนะครับวิธีการสับก็นะฮะสับเข้าไปหนึ่งทีนะ บิดกลับนะครับแล้วก็ ร้อยกลับคืนนะแต่ไม่ให้เกสรเบ็ดโผล่นะลักษณะแบบนี้นะ อ่าเสร็จปุ๊บก็ขนมปังปั่นขาวขอบนะตัวนี้นะครับ ผมจะนำมาจับจีบไว้ที่ตัวลูกหมุนนะฮะและก็ตัวตะกั่วนะชุดตะกั่วนะ ประมาณแบบนี้นะครับนะเพื่อเป็นตัวส่งเหยื่อแล้วก็เป็นตัวอ่อยนะ เสร็จปุ๊บก็ใช้ตัว ตะขอนะครับมาแปะไว้ตรง ตัวขนมปังนะครับไม่ต้องบีบให้แน่นนะ เพราะว่าขนมปังจะเป็นไตนะครับนะ ประมาณแบบนี้ครับเห็นไหม นะตัวสายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาตกถึงน้ำปุ๊บเนี่ยตัวชิ้นเกี่ยวจะดีดออกมานะครับ จะดีดออกมานะ อ่ะลองดูครับ อันนี้ตกลอยอยู่ประมาณ รวมทุ่นแล้วประมาณห้าสิบเซนนะครับ นะประมาณห้าสิบเซนนะ เดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยยาวๆเลยนะให้ดูว่ามันกินอย่างไรนะครับนะมาเจอใหม่นี้ สะบัดสายให้จมนะครับทุกอย่างมีผลนะ ก็ลักษณะทุ่นนะครับงานลอยก็วูบจมก็วัดได้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมตั้งทุ่นไว้สองข้อสีนะแต่เวลาลงน้ำปุ๊บเนี่ยตัวขนมปังมันจะมีน้ำหนักนิดหน่อยนะก็จะกดทุ่นเหลือประมาณ ข้อครึ่งนะครับข้อสีครึ่งนะ อ่ะประมาณแบบนี้นะ ตัวชิ้นเกี่ยวดีดออกมานะครับตัวขนมปังที่ติดกับตัวลูกหมุนกับตัว ตะกั่วนะครับจะค่อยๆโรยตัวเป็นตัวอ่อยนะ ลักษณะอ่อยนะ อันนี้เราก็ปล่อย วิ่งยาวไปเลยนะ เดี๋ยวดูว่ามันลักษณะการกินจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้าเล็มนะครับเข้าเล็มนะครับ
พี่เนตรปลาลิมเหรอ
นี่ครับเรียบร้อยครับเพื่อน
ไส้เดือนหรือเปล่า
เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้ยมันนี่ครับนี่ครับเป็นยี่สกนะ ยี่สกตัวเล็กครับ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป ว้าย ถือถือโอกาสถ่ายคลิปไปเลย มาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่ออีกแบบหนึ่งนะครับก็ปั้นติดตะขอเลยนะก็จะใช้ ชิ้นเกี่ยวชิ้นเล็กๆเหมือนเดิมนะครับนะสับหนึ่งทีนะครับบิดกลับนะสับกลับคืนนะครับไม่ให้ชิ้นเกี่ยวโผล่นะเสร็จปุ๊บก็ ใช้ขนมปังนะครับวางไว้บนมือนะเสร็จปุ๊บก็
หาหน่อย
นำตัวชิ้นเกี่ยวมาวางนะครับที่มีตะขอนะตัวนี้เราจะปั้นอีกแบบหนึ่งนะครับนะ
หาหน่อยโทรศัพท์
เป็นลักษณะปั้นติดตัว ตะขอนะก็ให้เพื่อนๆบีบด้านบนนะครับติดกับสายนะเห็นไหมแต่ด้านล่างเนี่ย ไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะชิ้นเกี่ยวจะกลายเป็นไตนะ บีบประมาณแบบนี้เห็นไหม อ่ะนี่คือการใส่เหยื่อได้สองอย่างนะสองสองสองแบบนะ ก็โยนไปเลยครับ
ขาก็ไม่ได้ขายมันซุ่มรับทราบนี่เบิดตั้งวงเหรอ
อ่า สะบัดสายให้จมครับ
บอเบิดตั้งวงเหรอถ้าป่าไม่ได้ขายน้ำไม่ได้ขายจะไปเอาบนบกบ่า
เดี๋ยวปล่อยเลยครับปล่อยยาวนะเดี๋ยวปล่อยยาวนะเดี๋ยวดูนะ ว่ามันกินหรือเปล่านะครับก็ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ การตกลอยสปิวนะ
อันบะเล่นนะนะ
การตกลอยสปิวนะครับก็จะใส่เหยื่อได้สองประเภทนะสองแบบนะสองแบบนะไม่ใช่สองประเภทสองแบบ นะ การตกสปิวลอยนะครับก็ส่วนตัวของผมก็จะ ใส่เหยื่อได้สองแบบนี้นะครับนะปั้นติดตะขอนะครับกับ ปั้นติดตัวลูกหมุนนะครับก็สะบัดสายให้จมนะครับ สะบัดสายให้จมให้ไม่งั้นมันจะไหลนะยิ่งตกสปิวก็จะมีอาการ ทุ่นเดินค่อนข้างสูงนะ การตกลอยสปิวเนี่ยแนะนำให้ใช้สายเล็กๆนะครับตอนนี้ผมใช้สายอยู่หกปอนด์นะเป็นสายหกปอนด์นะ
เออพอเป็นจะใครก็พริกลาบแบบนี้เนี่ย
ถ้าใช้สายใหญ่นะมันตัวทุ่นตัวสายมันจะดึงทุ่นเข้าเข้ามาไวนะครับใช้สายเล็กๆนะ ก็อาการการวัดก็วูบจมนะครับตั้งไว้ประมาณข้อครึ่งนะ ตอนนี้ทุ่นอยู่ที่ประมาณข้อครึ่ง กินโฉบนะครับลักษณะการกินปลาจะเข้ามาโฉบโฉบกินเหยื่อนะกินขนมปังนะ เป็นยัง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 ให้ให้งัดขึ้นมา นี่ครับอ่ายี่สกครับเพื่อนๆครับอ่า ยี่สกครับไซส์ประมาณไซส์แว้นนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะยี่สกนะเห็นไหมกินโอ้ย เห็นไหมครับกินเต็มโอ้โหเดี๋ยวก่อนอ่ะขอบคุณมากครับนะตั้ม นี่ฮะเต็มปากบนนะเพื่อนนะ สวยงามครับ เทคนิคในการตกลอยนะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตกสปิวนะก็จะมีประมาณนี้นะ การใส่เหยื่อก็จะใส่ได้สอง แบบนะ ใช้ขนมปังนะครับ จับจีบที่ตัวลูกหมุนนะครับหรือว่าจับจีบที่ตะขอนะตกได้สองลักษณะนะครับ นะแต่ถ้าจะให้แนะนำนะถ้ามือใหม่นะครับให้จับจีบตรง ลูกหมุนกับตัว ชุดไอ้ตะกั่วนะครับเพราะว่าถ้ามือใหม่ไปบีบแรงเกินนะครับถ้าไม่รู้น้ำหนักมือนะ ขนมปังมันจะเป็นไตนะครับติดตะขอนะ ให้แนะนำ เป็นลักษณะแปะติ่งนะครับแปะติ่งด้านข้างนะแบบนี้นะแบบวิธีการแรกนะครับ ก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาไม่มากก็น้อยนะครับหน้าใหม่ๆนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับนะส่วนนักกีฬาที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ รู้แล้วก็กดผ่านได้เลยนะครับนะ นักกีฬาหน้าใหม่ๆนะครับเด็กหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่สอนเขาก็จะ ไม่ทราบนะครับวิธีการตกนะประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าสนใจ วิธีการตั้งตกก็มีหลากหลายนะครับในช่องนะงานสปิวชิงหลิวนะครับนะ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ก็ทาง YouTube นะครับนะเข้าไปดูได้เลยนะครับนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ